ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถไปสอบถามได้ที่เพจ หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับวันนี้อยู่กับกิจกรรมวิภาษปฏิกิริยา Fayz สุดล้ำคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ จริงๆผมมีแอบถ่ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับประมาณวัน 2 วัน แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็มาเขาเรียกว่าถ่ายคลิปสุดท้ายดีกว่านะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่กิจกรรมเปิดครบนะครับแล้วก็ด่านเนี่ยมันเปิดแค่ด่าน2ด่านเองนะครับผมก็เลยจะหยิบคลิปแบบนั้นเนี่ยมารวมๆกันนะครับสรุปเป็นคลิปนี้คลิปเดียวเลย ซึ่งในวันนี้นะครับมีเรื่องราวภายหลังให้ด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจามิจะคุยกับเรายังไงบ้างนะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ดีจามิว่าไงบ้างเพื่อน ถึงข้อมูลจะน้อยกว่าที่ฉันคิดไว้ แต่ก็เพียงพอที่ทำให้หัวข้อวิจัยของฉันสมบูรณ์แล้วล่ะ ฉันต้องอดนอนเขียนรายงานให้เสร็จ ก่อนที่อาจารย์ที่ปรึกษาจะหายดีหวังว่าเขาเห็นแล้วจะไม่คิดอยากลองด้วยตัวเองอีกนะ ถ้าเขายังอยากจะงัดกับพวก monster อีกสักตั้ง ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็จะขวางเขาไว้ให้ได้ <laughs> เอาวะ ถึงตอนนั้นให้ฉันไปสู้เองก็ได้ ต่อให้ล้มเหลวจริงๆ ก็สามารถเขียนบนป้ายหลุมศพได้ว่า จามินักวิชาการผู้พลีชีพเพื่องานวิจัย <laughs> ฮ่าฮ่าไอเอาวะ คนจริงคนนี้2 วันก่อนฉันดื่มเหล้ากับรุ่นน้อง เขาอยากศึกษาการใช้งาน potion Fey ที่ออกฤทธิ์นานในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แบบนี้ต่อให้เป็นคนทั่วไปออกเดินทางไปข้างนอก แต่ต้องเผชิญกับ monster อย่างสมิงเครายาว หรือสไปโนครอคโคไดเอ๊ะหรือว่าเนี่ยสไปโนโครโคไดเหรอ อ่านถูกปะเนี่ย ก็จะไม่ถึงกับจนปัญญาที่จะรับมืออีกต่อไป เป็นการพัฒนายาอะไรบางอย่างให้ช่วยให้เราเก่งขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมถ้า potion แบบนี้แพร่ขยายไปในวงกว้าง หัวข้อวิจัยของฉันก็น่าจะมีประโยชน์ในการใช้งานจริงอยู่บ้างใช่ไหมล่ะ ฉันก็ต้องฮึดสู้หน่อยแล้ว เอาวะงานวิจัยที่ดีพร้อม ได้เงินมา10,000ขอบคุณครับ แต่ยังไม่หมดนะฮะ เราต้องมาเล่นนี่ก่อน ไหนดูซิว่าในด่านที่เหลือเนี่ย เราได้ใช้ตัวละครไหนบ้างนะครับ ส่วนเรื่องของตัวละครนะครับ รอบนี้ โอ้ my god เอาเรื่องนั่นเนี่ย เป็นการจับคู่ให้น่าสนใจนะครับ มีตัวไลสลี่กับตัวฟรีนะนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะฮะ
世界を熱狂の渦に。
skill ท่าชาร์จโจมตีงัดขึ้นไปแบบนี้ โอ้โห โคตรเท่โคตร cool โคตรแบบเท่กว่าใครเพื่อน เอาว่าอย่างเท่ทุกคน โอเค อย่าลืมไม้ตัวนี้จำจากวันแรกมา เอ้ย มันตายแล้ววะ <laughs> ปึ๊บ นี่โคตรเท่โคตรหล่อกว่าใครเพื่อน เอาว่ะ ตายครับ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ไอ้เดี๋ยวมันหมุนทุกคนมันหมุนเห็นขวาบนว่ามันหมุนแหละ
僕をたたえよ。
ทำไมทุกวันนี้เน็ตเกมค่ายนี้ผมปิงยังไง
光り輝くがいい。
เดี๋ยวว่าเน็ตค่ายนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่าเน็ตที่เล่นเกมค่ายนี้ โอเค ยกมือต่อยชึบ ยกมือต่อยหันถ่าย โคตรเท่โคตรอันตราย หมุนอีกแล้วปะเนี่ยหมุนอีกแล้วเดี๋ยว มันหมุนอีกแล้วทุกคน
歌え、僕の。
หมุนแล้วหมุนเล่าหมุนอยู่ล่ำไปแล้วตัวเล่นไงฟะเนี่ย โอ้โห คะแนนเรียกว่าย่อยยับทุกคน คะแนนไม่ขึ้นเลยฮะกดเปลี่ยนตัวไม่ได้ ขอต่อยแล้วกันนี่นะ
光り輝くがいい。
เปลี่ยนตัวมั่งโอ้โห ออร่านี่มันออร่าแห่งเทพ โคตรเท่
光。
เดี๋ยวก่อน นี่ไงแมวเอาสีดำ ไม่สีเดิมเลยนี่หว่า ไปเยี่ยงเรียบร้อยฮะ เก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้ม พอจบสวยหน่อย สุดท้ายครับ ไปเยี่ยงตายไหมไม่ตายเหรอ ตายอยู่โอเค <laughs> เดินตัวกระตุกเลย โอเคเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห มา เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจ เซียวกับเซียนยุนนะครับ จริงๆทั้งสองตัวละครนี้ตอนที่ออกมานี่ก็มีคนมาเปรียบเทียบกันอยู่นะว่าแบบเอ๊เซียวกับเซียนยุนเซียนยุนมาทำให้ตัวละครอื่นกลายเป็นเซียวได้อะไรแบบนั้นนะครับ ระหว่างการท้าทายจะมีกระสุนระเบิดและกระสุนพลังงานปรากฏขึ้นเป็นระยะหากถูกกระสุนระเบิดโจมตีจะได้รับความเสียหายและหากสัมผัสกระสุนพลังงานจะได้รับพลังงานเฟและเพิ่มคะแนนการตรวจสอบ ต้องหลบกระสุนเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะผมมองหาก่อน ไม่มีฮะ
風よ、仙人のご高麗だ。
わめくがいい。ここだ。
โย่ที่จัด แล้วก็ถ่าย
無能。ここだ。
เท่สุดๆแล้วก็ถ่าย ไม่พอ
無能。
พอแล้ว เรียบร้อย
風よ、散れ、秋風、風雨にキス。や。
ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้อยู่ดี โอเคได้ละ อุ้ยทำไมดูเก่งจังเลยอะ โอเครับอันนี้รับอันนี้ เสียงเหลืองๆไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค <laughs>
風よ。
ต้องหลบแบบชิ่งๆ
八方の風、羽ばたかん。
เฮ้ยใครมันลอยไปไหนเมื่อกี้ผมเห็นนะ เออ อ้าวโดนเนี่ยครับแบบนี้ นี่นะเฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยผมว่ารอบนี้มันเก่งเกินไป ตายเออ อ๋อนี่ ตายไหม
ここだ。
เออแทง แทง ชิงหนึ่งชิงสอง โอ้ยติด
仙人のご高来だ。
ไปเดี๋ยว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  ตายไหม หก ปึ๊บ ห้าโอเค ได้ถ่ายได้ถ่าย เฮ้ยหยุดก่อน โอเคได้ถ่ายฮะ เรียบร้อยไหม ให้ เกือบแล้วเกือบแล้วได้9คะแนนเป็น 2,630 นะฮะต่อมาคุณสมบัติพิเศษของด่านนะครับเมื่อมีพลังเฟยเพียงพอจะหยุดการเคลื่อนไหวสกิลท่าไม้ตายเอ๊ะ มันวนเหมือนอันแรกเลยฮะ <laughs> มันวนอีกแล้วเกมนี้เริ่มวนละ ละครเป็น Oh my god เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจอีกแล้วนะฮะ ในเวเลตบวกคาซึฮะเหรอเอ๊ะผมว่าน่าสนใจนะ
風の行く先を雲が
ตีกัน
借りなく時。
แล้วเดี๋ยวมันไม่นับเหรอ
騒ぐ。
โอ้ แอบยากแอบยาก เฮ้ยแต่อันนี้แอบเท่ เอาว่ะ เอาฟาดนะ นี่นะ เรียบร้อยตายเรียบ ยิง ละลายโลกโอ๊ย โอ้โหชอบคาซาสุดละ นี่
雲が借りな
ไม่ได้
私は。
โอ้โห timing โคตรได้เอ้ย เดี๋ยว โดนกัน เฮ้ยผมไม่ได้นี่เลยอะเอ้ยได้หนึ่ง ได้อันนี้ปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน อ๋อให้อ๋อ นี่นะ
風の
ปาด ไม่ครบไม่ครบ
私は帰ってきた。
นี่นะ อ๋อไม่ได้เหรอ ต้องได้ดิ นี่ไงอุ้ยไม่ตายขออีกทีไม่ได้ไม่พอ
もみちが
ปาด ตาย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยแหละ
相手を間違えた。
ไม่พอ ติ เอ้าโหกำลังจะเทพเลย กำลังจะเทพเลยเมื่อกี้ด่านนี้นะครับผลพวงจากแรงปะทะคุณสมบัติพิเศษของด่านนะครับบอกกับเราว่าหลังจากปลดปล่อย skill ท่าหรือท่าไม่ตายนะครับโอเคเหมือนกันทั้ง2ด่านเลยนะครับแต่อันนี้พูดถึงเรื่องของคลื่นกระแทกส่วนอันนี้พูดถึงเรื่องโบนัส damage ธาตุหิน 75% นะครับไหนดูซิโอ้นาเวียอาเปโดเหรอเป็น combo ที่ไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับใครเล่นนาเวียก็น่าจะลองหยิบอาเปโดมาเล่นคู่กันแล้วเนาะผมว่า2ตัวละครนี้ไปด้วยกันค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็น damage นอกสนาม1ตัวกับ damage หลัก1ตัวมาเล่นด้วยกันนี่ดีมากๆนะครับมาลุย พลังงานเฟ1ที่ครับ map เขาให้ อุ้ยนึกว่าไกลไปได้อยู่ Fire Fire ผมต้องปลดโล่ก่อนไหม โอเคยิงไปก่อนหนึ่งทีฮะ
避けられる？
ยิงอีกหนึ่งที่ เอาว่ามุมนี้สวย จึ๊บเรียบร้อยจ้า ต้องเข้าของมันก่อนนะครับจะได้แต้ม นี่นะ นี่แน่ วงนี้สวย เรียบร้อยเรียบร้อยครับแหมสวยสวยสวย
続けて。
เอาติดซะหน่อย โอ้ มุมนี้มัน ดูหน้า <laughs> โคตรแกง
堂々不意打ち。
โคตรแกงแต่แรงมาก ตีครับตีตี เดี๋ยวตีเอาไปโดมั่ง <laughs> โคตรเจ๋ง ดีแต่เบ็ดยังโดนอยู่ดีนะ บางทีไม่โดนนะครับ ตีนะ ยัง อุ้ย อุ้ยต้องเก็บต้องเก็บโอเค อันนั้นไม่เก็บเก็บแถวแต้มนี้ นี่นะ ตายสวย ยังคงสวยอยู่ท่าสวยท่าสวย
岩元様の
อุ้ยไม่ตายว่ะทุกคนถึกจัง นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวไม่คุ้มไม่คุ้ม
気をつけなさい。
ตี มาผม ขอท่าสวยๆหน่อย โอ้โหกระโปรงก็ยังผิวเล็งไงดีฮะนี่แน
岩元様だけどね。
่ เฮ้ยตัวนี้ของลี
避けられる？
นี่แน่ของดีตายไปแล้วยัง เล็งมุมให้สวยครับเรียบร้อยได้แต้มเพิ่มด้วย อันนี้ขอเอาไปด้วยมั่งนี่แน่คราวนี้อยู่พื้นครับแหมมุมนี้สว่างมันจ้าเหลือเกิน โอเค
避けられる？
เต็ม 40,000 หรือ 400,000 เมื่อกี้แรงเวอร์
ローズクラッカー。
ตาจะบอดให้ได้ 2,790 คะแนนนะครับมาด่านสุดท้ายเป็น <laughs> เฮ้ยผมเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับตัวอิโตะไปพอดีผมขอใช้อิโตะตัวเองแล้วกันนะ แต่เล่นคู่กับชิโอรินะครับมาลุย ผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวันนี้เลยนะครับก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้เกี่ยวกับ พวกตัวอิโตะชิโอริอะไรแบบนั้นนะฮะ ดู stat ได้ไหมนี่ขอขายนิดนึงนะครับอันนี้เพิ่งปรับ stat มาล่าสุดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมฟื้นฟูมัน200เนี่ย มันจะเป็น buff ดาน มาขอเปิดก่อน
私が定義。
นี่นะ เปิดด้วยชิโอรินะครับวงนี้สวย นี่ไปโตะต่อยต่ออีกที นี่ไงงัดหนึ่งที เอามันไม่นับเป็นไอ้นี่ใช่ไหม อย่างนี้จะโชว์ความเทพได้ไงเนี่ยต้องท่าต่อยละ ต่อยวัว ต่อยวัวมุมสวยนี่แน่ เช็คดีครับปาด
絹のような弱さね。
สวยๆนี่ปาดสวยยังเหรอ ไม่ได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวหลบ เอาชิลลี่ดีกว่าตัวเล็กกว่า เก็บหนึ่งครับเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งโอเค มาขอปาดสวยๆ
紅に染まって散りなさい。
จึ๊บ มุมนี้ดี พิ้วมากโอ้ไม่ตาย
センスのないや。
โอ้ยขอต่อย ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อเจอเงาละ
たもと。
นี่นะ ต่อย ปึ๊บมุมสวยเรียบร้อยครับยังอีกอันติ มาอิโตะมั่งก้มหน้าก้มตา ก้มหน้าก้มตา โอ๊ย นี่นะ มัน skill มัน cooldown นานทุกคนมันย้าย position ไม่ได้
私が定義する。
มามุมนี้มุมอร่อย เรียบร้อย นี่นะ จึ๊บ ตายผม ulti เท่ๆโบ๊ะก้มหน้าไหม เดินหน่อย อุ้ยหายเลยเว้ย งั้นเชียวดีแล้วกัน
紅に染まって散りなさい。
นี่นะ ไม่คุ้มไม่คุ้มวันนี้ไม่คุ้ม
やっ。
นี่แน่คุ้มมันนี่คุ้ม เต็มเต็มโอ๊ย ทำไมโดนเราอ่ะนี่นะ เอา เอ๊ะ เอาลูกออฟไปไหนอะ เอาเดี๋ยวลูกออฟหาย โอ้ตาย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  มุมหล่อมุมหล่อมามุมอร่อยมุมอร่อยเออ ขอตีหน่อยสุดท้ายสวยๆ จบสวยๆทุกคนวิ่งสวยงามครับผม 2,910 คะแนนว้าว มาออกจากการท้าทายครับมาดูดีกว่าได้เท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ120ไหม2วันนะครับวันละ60ไม่ดิ2ด่านนั้นละ60นะครับ ขอรับหน่อยนะครับ60แล้วก็อีก60โอเคถือว่าครบทุกด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไอ้นี่มาด้วย เย้30แล้วนะฮะ อุ๊ยไหนๆก็มาแล้วผมสักโลไหม เผื่อทองสักโลดิ ทอง ยัง <laughs> ยังคงฟ้าอยู่เสมอมาเสมอไปโอเคสำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมวิภาษปฏิกิริยา Fayz สุดล้ำเหลือเวลาอีกราวๆ5วันนะครับมันจากที่คลิปนี้ปล่อยไปนะใครที่กะว่าจะเล่นยิงยาวทีเดียวจบเลยก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับมีเวลา5วันนะเพชรได้ราวๆ420 Primogem นะครับถามว่าเยอะไหมก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็เพียงพอนะครับให้เราสะสมไปเปิดตัวละครที่ชอบได้นะครับและก่อนจากกันไปเนี่ยก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจเร็วร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ